สวัสดีนะครับ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องอบจอยุธยานะครับ มีการแถลงจากเพจของนายเต้ทวิวงศ์โตทวิวงศ์นะครับสสอยุธยาของพรรคก้าวไกลนะครับว่าพรรคก้าวไกลจะไม่ส่งใครผู้สมัครคนใด ลงในนามพรรคก้าวไกลที่สนามอบจอยุธยานะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างของกรณีการลาออกพ่นพิษหาผู้สมัครไม่ทันนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพข่าวนะทั้งคุณชัยธวัฒน์แล้วก็นายเต้ทวิวงศ์เนี่ย เขา โพสต์นะครับชี้แจงนะขออภัยพี่น้องชาวอยุธยา แต่ขณะเดียวกันครับผมด้วยความที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะแล้วก็ รู้รู้แต่ว่าอยุธยามี ซ้อสมทรงนะครับที่เป็นตัวหลักอยู่นะครับเป็นอดีตนายกอบจก็ลงสมัครอีกรอบ และมีคู่แข่งคือนายก <coughs> ก็บอกคือนายกอุ๊นะครับเป็นเซียนพระนะครับ เป็นอดีตนายกอบตนะครับตำบลบ้านใหม่อำเภอมหาราชของอยุธยา นะครับ ลงในนามของพรรค ลงในนามกลุ่มก้าวใหม่อยุธยานะครับ กลุ่มก้าวใหม่อยุธยา ตรงนี้มันจะมีไฮไลท์อยู่ตรงที่ว่ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับ กลุ่มก้าวไกลอาสาอยุธยานะฮะ เอ่อเป็นกลุ่มสสอีกเขตหนึ่ง ของอยุธยาที่เป็นสสก้าวไกลน่าจะเป็นผู้สนับสนุนอยู่ โดยที่กลุ่มนี้เนี่ยก็คือไม่สนับสนุนการกระทำของนายเต้ทวิวงศ์นะครับนายเต้ทวิวงศ์ในการเรื่องคัดค้านรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่จะผ่านอยุธยาจนทำให้ตอนนี้ สถานีที่อยุธยานั้นต้องยกเลิกไปนะครับยกเลิกไปก่อนเพื่อจะให้การก่อสร้างของรถไฟฟ้าความเร็วสูงนั้นเนี่ย ทันพืชสวนโลกปีเจ็ดสองนะครับหากมารอการพิจารณาต่างๆที่นายเต้เป็นคนยื่นเนี่ยมันจะทำให้ล่าช้านะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากพี่น้องชาวอยุธยานะครับว่าเห็นหรือยังครับว่าสส เขาทำอะไรไว้สสคนนี้เขาทำให้อยุธยานั้นไม่มีสถานีไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับนำมาซึ่งความ ไม่สะดวกสบายแทนที่คนอยุธยาจะได้เดินทางสะดวกการมาท่องเที่ยวอยุธยาจะสะดวกขึ้น กลับต้อง รอไปก่อนนะครับซึ่งอาจจะมาสร้างเพิ่มภายหลังได้แหละแต่ เวลาเป็นต้นทุนครับยิ่งสร้างช้ายิ่งเสียโอกาส สวัสดีครับ